สวัสดีครับผมอาจารย์บิ๊กนะครับจักรพันธ์ทองแก้วนะครับสำหรับนะครับดวงของชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับพุทธศักราช 2564 นะครับในดวงของการเงินนะครับการงานการเงินความรักนะครับหรือว่าภาพรวมนะครับของชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันนะครับผมในชาวราศีเมษนะครับได้ไพ่ของพระแม่กายตรีนะครับดวงตัวตนนะครับของชาวราศีเมษในเดือนนี้นะครับไพ่บอกว่าให้ชาวราศีเมษเนี่ยในเดือนนี้นะครับหมั่นสวดมนต์นะครับปฏิบัติบูชานะครับสวดมนต์สิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามานะครับจะมีคนคอยช่วยเหลืออยู่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับหรือว่านะครับในเดือนนี้จะมีโชคลาภอย่างฟุกๆหรือว่าจะมีผู้ใหญ่นะครับคอยช่วยเหลือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาปุบปับเนี่ยบางทีของชาวราศีเมษเนี่ยใครที่อยากแต่งงานเนี่ยเผลอๆนะครับแฟนเนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานเลยก็ได้นะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษอาจจะได้โชคลาภมาจากคู่ครองนะครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวราศีเมษนะครับได้ไพ่ของพระแม่ปรตีนะครับในดวงการเงินนะครับของชาวราศีเมษนะครับใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่อาจารย์บอกเลยว่าท่านจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะครับได้เงินจากการทำงานได้เงินจากการลงมือทำได้ด้วยตัวเองนะครับในเรื่องของการเงินครับของชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้นะครับได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอนนะครับ 1,000,000% ครับและการติดต่อการเจรจานะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับได้ไพ่ของพระพรหมนะครับเรื่องของการติดต่อการเจรจานะครับการทำการค้าการขายนะครับในเดือนนี้นะครับอาจารย์บอกเลยว่าท่านจะได้รับเงินก้อนใหญ่จะได้โปรเจกต์ก้อนใหญ่ๆจะติดต่อในเรื่องของการงานนะครับหรือว่ารอเรื่องของการงานรออนุมัติรอโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับเห็นไหมครับไพ่การเงินพระแม่ปารตีไพ่การติดต่อการเจรจาได้ไพ่พระพรหมนะครับได้ไพ่ที่ดีมากนะครับได้ไพ่ใหญ่เลยการติดต่อการงานการเงินสิ่งที่คนคอยช่วยเหลืออยู่ในเดือนนี้ก็จะดีนะครับเนี่ยไพ่ของตัวตนนะครับของชาวราศีเมษนะครับไพ่ตัวตนเป็นพระแม่กายตรีนะครับแล้วก็ไพ่คนคอยช่วยเหลือเพื่อนฝูงได้ไพ่พระพรหมนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือว่าผู้ชายนะครับใครที่ติดต่อเจรจาการค้าติดต่อการขายเนี่ยกับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะครับท่านจะประสบความสำเร็จนะครับเขาจะคอยช่วยเหลือเราหรือว่ามันจะคลิกมันจะแบบพูดอะไรไปเนี่ยคนที่เราไปติดต่อเจรจาเนี่ยจะตอบรับเราและจะช่วยเหลือเรานะครับจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาแน่นอน 1,000,000% ครับในเรื่องของบ้านนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับ ได้ไพ่ของพระขันธกุมารนะครับในเดือนนี้นะครับอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะครับจะมีการเดินทาง จะอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน จะเดินทางไกลนะครับ จะไปติดต่อหรือว่าเจรจาการค้าอะไรเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาไปเจรจาการค้าไป ติดต่อประสานงานนะครับ อยู่ไม่ค่อยเป็นที่นะครับ หรือว่าเดินทางแล้วจะได้ตังค์นะครับ ในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของบุตรหลานบริวารนะครับ ในเดือนนี้ได้ไพ่ของพระศิวะนะครับ ในเดือนนี้บุตรหลานหรือว่าบริวารนะครับของชาวราศีเมษเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองหน่อยนะครับ อาจจะในเดือนนี้เนี่ยมันจะแบบว่าเขาเนี่ยจะแบบไม่ค่อยสนใจ จะอยากทำอะไรในตัวของเขานะครับ เหมือนแบบว่ามีโลกส่วนตัวของเขา ก็ในเดือนนี้ก็ขอให้เข้าใจเขานะครับ เพราะว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของพระศิวะ ซึ่งเขาท่านทำสมาธิเข้าฌานอยู่ จะแบบว่าหรือว่าบุตรหลานบริวารในเดือนนี้อยากใช้สมาธิอยากอยู่ตัวคนเดียว หรือว่าอยากมีโลกส่วนตัวอยู่ในตัวคนเดียวเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขานะครับ แต่ก็คือมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่บุตรหลานบริวารในเดือนนี้ก็จะแบบมีความเป็นอินดี้สูง การอยากอยู่ตัวคนเดียวนะครับ ก็ขอให้พ่อแม่เข้าใจเขานะครับ หรือว่าให้เราเนี่ยเข้าใจเขานะครับ ส่วนในเรื่องของคู่ครองนะครับ ได้ไพ่ของวามนพราหมณ์นะครับ ในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับ การพูดจาอะไรกับคนรักหรือคู่ครองนะครับ ในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด หรือว่าการใช้อารมณ์นะครับ ในเดือนนี้อย่าใช้อารมณ์รุนแรงนะครับ ในเดือนนี้นะครับ การพูดจาเจรจาเนี่ยเราจะต้องซอฟต์เลยนะครับ ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยพูดแรงขึ้นมาเนี่ยมันจะทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลยนะครับ จะใช้อารมณ์บางทีเนี่ยจะลงไม้ลงมือกันเลยก็ได้นะครับ ก็ในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะครับในเดือนนี้นะครับ ในเรื่องของคู่ครองเนี่ยยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะครับ ก็มันจะไปเด่นในเรื่องของการทำอะไรด้วยตัวคนเดียว อยู่ตัวคนเดียวทำอะไรคนเดียวในเดือนนี้มันจะดีกว่านะครับ การงานการติดต่อเนี่ยเราทำอะไรเราลงมือทำด้วยตัวคนเดียวนะครับ ในเดือนนี้อย่าไปร่วมหุ้นนะครับ อย่าไปลงทุนอะไรกับใคร ลงทุนได้ก็คือว่าคุณจะต้องทำด้วยตัวของคุณเองนะครับ จะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับในเดือนนี้นะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของช่วงลำไส้นะครับ ได้ไพ่ของนรสิงห์นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ให้ระมัดระวังในเรื่องของช่องท้องนะครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ในเดือนนี้อย่ารับประทานอะไรที่เป็นของเผ็ดหรือว่าให้ทานข้าวให้ตรงเวลานะครับ ให้ระมัดระวังเลยนะครับในเดือนนี้นะครับ หรือว่าในเดือนนี้นะครับให้ทานอะไรที่เป็นพืชผักนะครับ ในเดือนนี้ได้ไพ่ของพระแม่วรินดานะครับ ในทางแก้ก็คือว่าในเดือนนี้อย่าไปทานอะไรที่หนัก หรือว่าท้องเราไม่ดีเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็รับประทานผลไม้ก่อน รับประทานกล้วยให้ท้องเราเนี่ยได้มีอะไรเข้าไปในท้องรองท้องไว้ก่อนนะครับในเรื่องของช่องท้องในเดือนนี้ต้องระมัดระวัง หรือว่าในเดือนนี้ชาวราศีเมษนะครับ อาจารย์แนะนำนะครับให้ทานมังสวิรัติก็ได้เลยนะครับ ในเดือนนี้มันจะช่วยนะครับ ช่วยในระบบช่องท้องของเรา บางคนขับถ่ายลำบากนะครับ ถ้ารับประทานผักเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายเราดีขึ้นนะครับในเดือนนี้นะครับระมัดระวังอย่างเดียวเนี่ยครับในเรื่องของช่องท้องนะครับของชาวราศีเมษนะครับการงานในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับได้ไพ่ของธันวันตรินะครับไพ่เกี่ยวกับหมอในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษเนี่ยใครที่ประกอบกิจการในเรื่องของยานะครับในเรื่องของอะไรที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับในเดือนนี้นะครับเงินเนี่ยจะได้มามากเลยนะครับในเรื่องของการรักษาใครเป็นหมอพยาบาลหรือว่าในช่วงนี้มันจะทำงานหนักได้รับบทหนักในเรื่องของการรักษาคนนะครับในเดือนนี้ไพ่หมอเด่นแต่ใครที่จะลงทุนในเรื่องของการค้าขายเนี่ยถ้าไปจับในตัวของเรื่องสุขภาพในเรื่องของยาอาหารเสริมหรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับในเครื่องมือแพทย์เนี่ยอันนี้ทำได้เลยนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ 1,000,000% นะครับอาจารย์แนะนำเลยนะครับได้ไพ่หมอไพ่ดีมากใครลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์ทำได้เลยประสบความสำเร็จแน่นอน 1,000,000% ครับโชคลาภนะครับในเดือนนี้นะครับได้ไพ่ของพลรามนะครับในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้โชคลาภของชาวราศีเมษนะครับโชคลาภเนี่ยมันจะได้มาเกี่ยวกับเหมือนประมาณว่าเครื่องประดับที่ดินหรือว่าเงินทองที่ดินนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษเนี่ยเราอาจจะได้ที่ดินก็ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของไพ่ของพระแม่ธรณีขึ้นมานะครับไพ่เนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของที่ดินในเดือนนี้ของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีนะครับอาจจะได้รับมรดกก็ได้นะครับเพราะว่าไพ่ของพระแม่ธรณีเนี่ยอยู่ในภพที่เหมือนภพมรดกนะครับอยู่ในภพมรดก อาจจะได้ที่ดินได้มรดกนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษนะครับส่วนในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเดือนนี้นะครับของชาวราศีเมษได้ไพ่หนุมานนะครับความสำเร็จนะครับรออยู่ข้างหน้านะครับของชาวราศีเมษนะครับอาจจะได้รับภาระหนักหน่อยนะครับแต่ประสบความสำเร็จแน่นอนครับโชคลาภนะครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมษประสบความสำเร็จแน่นอน 1,000,000% ครับก็ภาพรวมนะครับของชาวราศีเมษนะครับถือว่าภาพรวมดีเลยนะครับในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าโชคลาภนะครับดีคู่ครองก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของคำพูดนะครับการกระทบกระทั่งกันนะครับในเดือนนี้ของชาวราศีเมษนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของช่องท้องนะครับหรือว่าถ้าใครมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำก็ทานมังสวิรัติหรือว่าทานเจแล้วก็ถวายเป็นปฏิบัติบูชาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ครูบาอาจารย์เรานะครับจะช่วยเหลือเรานะครับในเรื่องของเดือนนี้นะครับก็จะเสริมดวงในเรื่องของการสวดมนต์นะครับมันจะเร่งลาภเราจะให้เราประสบความสำเร็จไวขึ้นนะครับของชาวราศีเมษนะครับก็สำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับมีเงินมีทองนะครับหมดหนี้หมดสินได้เจริญในหน้าที่การงานนะครับก็ขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับชาวราศีเมษนะครับในเดือนนี้ขอให้โชคดีลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ